อ๋อ วันนี้น้องกวางยงเทพ
อย่างเหรอ
น้องกวางยงเทพ
อ๋อ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เราไป
ไม่นึกนึกว่าหกโมงเริ่มหกโมงอะ
สองหกโมงป่ายหน่อย
เออนึกว่านึกว่าหกโมงเกิงเริ่มไป มาหกโมงเกิงแล้ว
อ๋อ ที่จริงวันนี้ถ้าถ้าเป็นวันเสาร์คนจะเยอะเจ้าครับแล้วก็
เหรอ
แล้วน้องกวางจะมีซุมบ้าตอนมันตอนท้าย
อ๋อ
พี่สวนก็มีแล้วครับซุมบ้า
เดี๋ยวลองดูนี่สอนไปเมื่อระยะอะหกประมาณหกโมง
ครับสองบล็อกอยู่
เอาบล็อกนี่นี่บอกอย่าง
สองบล็อกอยู่
ไม่จะไปตัดเลย
เอ้ง่ายง่ายไปที่ยากไปซื้อ สู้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  สู้สู้ <laughs> เสื้อเขียวเสื้อเขียว อะไรละละละ
ช้าช้า อันเจ้าเดียวนะ